เฮา
อุ้ย
อันใดที่เฮาใส่หลายๆมันก็จะต้นน้อยเนาะ
อุ้ย จักมือครับนี่
อันนี้มันได้สิบกว่ามื้อแล้วค่ะ
เต็มคาราเบลนะครับนะ
แม่นแบบแบบสวยเลยเหรอคะนี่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 
อ่าอันนี้อันนี้จักโห่นี่
อันนี้สิบห้าคือกันค่ะ
อุ้ยเบิ่งเด้อค่ะหาก สวยงามนะครับเด้อเบิ่งเด้อ
อันนี้ตัดขายได้หลายบาทได้แค่นี้
ผักบุ้งนี่สามารถทำเงินได้
แม่นได้เร็วแต่ช่วงที่มันแพงๆซ้ำนี่สิบบาทล่ะ
ได้เร็วกว่าสลัด และที่สำคัญคือใส่เวลา
สิบกว่ามื้อสิบห้ามื้อ
เดือนหนึ่งปลูกได้
สองเทื่อแล้วก็ปลูกง่ายบ่มีแมงบ่มีหนอนบ่มีหยังเลยเฮาปลูกไว้จังซี่แล้วเฮาบ่ต้องเอาหุ่นเฮาบ่ต้องรดน้ำค่ะตัวนี้จะได้สิบห้ามื้อค่ะ
ครับ อันนี้
ตัวนี้นี่สิบห้ามื้อคือพอเก็บอ่อนๆเลย
พ่อเก็บ
การในการเพาะเนาะค่ะในการเพาะผักบุ้งตัวนี้บ่ยากเลย
ครับ เออ
มันก็จะมีเอา อันนี้คือขุยบักพร้าว
ครับ
อ่า อันนี้คือเม็ดผักบุ้ง
ครับ
อันนี้คืออันเฮาสิเพาะก็คือถ้วยน้ำหรือแก้วน้ำที่น้ำมันเป็นถ้วยน่ะ
ครับ ครับ
เออเฮาเอิ้นน้ำถ้วยเนาะ แล้วมันก็จะมีอีก
ใส่ หยัง
มันก็จะมีอีกก็คือกล่องโฟมค่ะ
ครับกล่องโฟมปุ๋ย เอ บี
แมนกล่องโฟมกับปุ๋ย
แค่นี้
เอ บี
ใส่น้อยใส่วัสดุหน่อยที่สุดเลยนะครับ
แมนก็คือ ก็คือทั่วไป
อืม
อันนี้เนาะเฮาบ่ต้องซื้อ
ครับ
เนี่ยพอเฮาได้มาเนาะเฮาก็ตัดเลยค่ะ
เนี่ย บ่ต้องซื้อเนี่ยไปขอบ่ครับ
แมนเฮาไปซื้อแต่น้ำ
<laughs> โอ้บ่
<laughs> เฮาไปบอกเขา
เอาคือจังว่าบ่ต้องซื้อ
เฮาเฮาไปบอกเขาเฮาบ่ได้ซื้อถ้วยเด้เนาะเฮาซื้อแต่น้ำ
อ่า อ้าวบ่
<laughs> บอกเขาว่าซื้อน้ำแน่เขาก็จะให้ถ้วยมานำนี่เขาจะแถมถ้วยมานี่
เออ ครับผม
อ่าเฮาก็มาเอานี่มันออกค่ะ
ครับครับ
นี่เนาะ
อ่า
พอเฮาออกจังซี่แล้ว
ครับ
เฮาก็เจาะรูค่ะ
ครับ
เจาะรูจังซี่เลยเจาะรูข้างล่างมัน
อืม ครับ
เจาะรูข้างๆโดยใส่ตะปูหรือเหล็กหยังก็ได้ค่ะไปตั้งไฟจังซี่นะเฮาก็มาจิ้มลงจิ้มลงจิ้มลง
อ่า ครับ ครับ จะออกสีเลยนะครับเด้อ
แม่นค่ะนี่เจาะให้มันอ้อมๆบ่ต้องเจาะให้มันสุดหรอกค่ะพอแต่ครึ่งๆเนาะ
อ่า ครับ ครับผม
เนี่ย อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วอ่าพอเจาะแล้ว
ต่อไป
อันนี้ขุยบักพร้าวเฮา
ครับผม
อ่าเฮาก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ครับ แช่น้ำก่อนบ่บ่บ่ต้องแช่เลยแม่นบ่น้ำ
ค่ะ บ่บ่ต้องแช่ค่ะถ้าเป็นถ้าเป็นขุยบักพร้าวแบบนี้เนาะตัวนี้มันแช่น้ำมาแล้วไง
อืม ครับครับ
แต่ถ้าเป็นขุยบักพร้าวที่เฮาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเฮาก็ต้องแช่ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้เฮาแช่มาแล้ว
ครับ
นี่ค่ะบ่ต้องยากเลยจุ่มลงในน้ำเลย
โอ้
นี่ มันก็จะอันนี้ของมันเอง
ครับผม
มันก็จะเปียกของมันน่ะนะ
เออ มันก็จะ น้ำก็จะซึมเข้าไปเอง
แม่น้ำมันก็จะซึมค่ะ
ผักบุ้งนี่เป็นอีกอย่างที่ง่ายนะครับเพาะง่ายแล้วก็ใช้เวลาเร็วที่สุดนะครับ
แม่น เฮ็ดง่ายเฮ็ดง่าย
เดือนหนึ่ง ปลูกได้สองรอบเพราะว่าสิบห้ามื้อก็สามารถเก็บกินเก็บขายได้
แม่น แม่น
ผมมาเล็งเห็นว่าผักบุ้งนี่สามารถเฮ็ดเงินให้เราได้เร็วกว่าสลัดอีกเด้อครับเด้อ
ได้เร็ว ได้เร็วแล้วก็ปลูกง่ายบ่มีแมงบ่มีหนอนบ่มีหยังเลย
แม่นครับ อืม
เดี๋ยวค่ะเฮาก็แช่ให้มันอิ่มๆนี่แหละจักหน่อยเนาะ
อ่า ครับ
ใส่เพราะว่าตัวนี้มันบ่ได้แช่มันบ่ได้แช่น้ำมาแต่มันเป็นขุยบักพร้าวที่ล้างน้ำแล้วนะ
ครับ
แต่ถ้าของไผที่ซื้อมาจากจากตลาดเนาะ
ครับ
จากตลาดใหม่ๆมันสิเป็นขุยบักพร้าวเป็นนี่บักพร้าวสามเฮาก็ให้เอามาแช่น้ำไว้คืนนึง
อืม
อ่าเฮาค่อยมาใส่ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีสารเทนนินนะครับเนาะคันคันเฮาบ่แซ่นะครับเนาะอ่าต้นต้นผักเฮานะครับมันจะเหลือง
แม่นค่ะ แม่น
นะครับ
เนี่ย
แต่สำหรับผักบุ้งเนี่ยมันจะมีเหลืองอยู่เป็นปกตินะครับปลูกในดินกับเหลืองที่เป็นใบเลี้ยงมันนะครับเนาะอืม
ใบเลี้ยงมันมันก็เป็นเรื่องปกติ
อ่า
อ่าพอพอเราได้ที่แล้วเนาะ
จังซี่แล้วอ่า
แม่นเราได้จั่งซี้แล้วค่ะ
จังไดต่อครับ
นี่เม็ดผักบุ้งเรา
ครับ
โรยลงไปเลยค่ะบ่ต้องหลายดอกมันสิคับรู
อืม
ก็แล้วแต่เราอยากได้หลายดอกเราเราได้สิเอาหลายเราก็ใส่หลาย
อืม ครับ
แต่อย่าใส่หลายแรงหลายมันสิ
ต้นมะหน่อย
ต้นมันน้อย
<laughs>
<laughs> ห่างๆแหน่ก็ได้นี่ค่ะส่ำนี้ก็พอแล้ว
อืม ครับโอเค
เราก็ทับมันอีกแหน่จักหน่อยๆเพราะอย่าให้มันล้ม
ทับอีกจักหน่อยอ่า โอเค
อืม
จากนั้นก็
อ่าหดหดอีกค่ะเพิ่ม
หดอีก
หดเพิ่มหดเพิ่ม
ครับ
พอเราได้จั่งซี้แล้ว
เอากลับไปลงกองโฟม
อ่าค่ะเราก็มาลงกล่องโฟมที่เราเตรียมไว้เลย
ครับ
มาเลย นี่ค่ะ
ฟึบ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 
นี่กล่องโฟมอันนี้คือเราเจาะรูไว้แล้ว อันนี้คือ
อันนี้ใส่ยังจอครับนี่
เจาะมันก็จะเป็นเหล็กเจาะของมันนะคะกลมๆ
จริงๆใส่กันผู้ใดทดลองนะครับก็ใส่มีดนะครับกลมๆนะครับ
แม่นค่ะใส่หยังก็ได้ค่ะปาด
อ่า ปาดลงปุ๊บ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 
คัตเตอร์หรือหยังก็ได้จั่งซี้นะ
แอนแต่ว่าตัวนี้นะครับเราใส่ลวด
แม่นค่ะ
ใส่ลวดไปคดนะครับให้มันพอดีกับแก้วเด้อครับเด้อนะใส่ลวดคดแล้วก็เอาไปล่นไฟนะครับเนาะ
กะกะส่ำกับกะ มันก็คือกันกับหยังนะเราขดขดไอ้สลัดนะรูปลูกผักทั่วไปน้อยๆน่ะ
ครับ
เหล็กเจาะน้อยๆแต่อันนี้เราจากน้อยๆเราก็วงใหญ่ขึ้นจั่งซี้นะเราก็ตั้งไฟแล้วเราก็มาลน
ครับ ครับผม อ่าหรือว่าผู้ใดมีเหล็กเศษขนาดนี้ก็นะซ้ำซ้ำซ้ำแก้วนี่ก็เอาไปล่นไฟเอามาจ่อได้เลยนะครับเนาะ
เนี่ยพอ อืม แม่น เนี่ยพอเราได้จั่งซี้นี่
กล่องหนึงเดี๋ยวเดี๋ยวครับกล่องหนึงสามารถปลูกได้จักจักหู้ครับ
อันนี้สิบห้าค่ะ
เออกล่องหนึงเลยตั้งสิบห้าหู้เด้อพี่น้อง
อันนี้อันนี้สิบห้ารู
อ่า
เนี่ยเราได้จั่งซี้แล้วเนี่ย
บัดที่นี่ อ่าเฮากะ
เราก็อันนี้คือคันเราได้กล่องมาเอาถ้าเราได้กล่องมาเราก็เอาถุงดำมามัดเหมือนทั่วไปเหมือนเราปลูกสลัดปลูกผักไทยทั่วไปอะค่ะ
ครับ ถุงดำเนี่ยเป็นถุงดำอ่าแบบบางนะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นค่ะ
อ่าเป็นแบบบางเท่านั้นนะครับแนะนำเพราะว่ามันยืดหยุ่นเนาะ
แม่นมันยืดหยุ่นมันมัดง่าย
มัดง่าย
อย่าเอาแบบหนา
ครับ
คือแบบหนาน่ะมันมัดยากเวลาเราดึงมันก็ขาดมันบ่มีความยืดหยุ่นเลย
ที่สำคัญก็คือราคามันมันถือมันหามันหาได้ไกลบ้านนะครับเด้อ
แม่นอันนี้คือราคามันถูก แม่น
ทุกอย่างยี่สิบก็มีนะครับหรือว่าตามร้านชุมชนอาจจะมีคือกัน
แม่นค่ะ
อ่าพอเฮามัดแล้วเฮาก็เอา
เอาเอาน้ำใส่เราก็ใส่ปุ๋ย เอ บี เนาะปุ๋ย เอ บี เราก็ใส่อย่างละถ้วยใส่ เอหนึ่งถ้วยใส่
อ่า
บี หนึ่งถ้วยหรือใส่น้ำหนึ่งลิตรต่อปุ๋ยสามซีซีก็ให้เข้าใจทุกคนว่าน้ำก็คือน้ำบาดาลถ้าเป็นน้ำประปาก็ให้พักก่อนจังซี้นะคะ
ครับผม คือเก่า
คือเก่าเลยค่ะคือคือที่เราปลูกสลัดคือเราปลูกผักไทยทั่วไปค่ะก็เฮ็ดจังซี้
ครับคันเป็นน้ำประปา
อ่า น้ำประปาก็ให้พักก่อนค่ะสองถึงสามมื้อ
สองถึงสามมื้อเพื่อ
อ่าเพื่อให้มันอิหยังนะเขาเรียกว่าคลอรีนคลอรีนมันเจือจางก่อนจังซี้นะคะเราค่อยปลูก
คอลีน อ่าให้คอลีนเจือจางหรือว่าให้คอลีนระเหยนะครับเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
อ่าบัดที่นี่ก็
เราก็เอาฝามันปิดนะคะ
ครับ
แล้วอันนี้ที่เราเฮ็ดมาเรียบร้อยเนาะ
ครับ
เราก็แค่หย่อนลงส่ำนี้ค่ะ
ครับ
เนี่ยเราก็ถ่าได้เลยถ่าแต่มื้อเก็บบ่ต้องเฮ็ดหยังมันอีกเลย
ง่ายปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ครับผม
นี่ไงมันก็จะออกมาจั่งซี้เนาะค่ะนี่ นี่เห็นบ่คะนี่
นี่เด้อครับเด้อ
อันนี้ก็จะออกมา
เออ อ่า
อันนี้ถ้าเราใส่น้อยต้นมันก็จะใหญ่อวบเนาะค่ะ
ครับ อ่าครับ
ทีนี้เรามามึงอันที่เราใส่หลายๆ
อืม
ต้นมันก็จะน้อยแหน่จักหน่อย
เต็มคาราเบลนะครับ <laughs> อ่าอันนี้อันนี้จะหู้นี่
แม่นแบบแบบสวยเลยเหรอคะนี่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  อันนี้สิบห้าคือกันค่ะ
อ่าอ่าก็แนะนำสิบห้าหู้นะครับเด้อกำลังดีนะครับเบิ่ง
นี่เห็นบ่ นี่ อันไหนที่เฮา
อุ้ย
อันไหนที่เฮาใส่หลายๆมันก็จะต้นน้อยเนาะ
อุ้ย จักมือครับนี่
อันนี้มันได้สิบกว่ามื้อแล้วค่ะ สิบเจ็ด สิบแปดมื้อแล้วมั้งเพราะมันบ่ได้เก็บ
เกินเกินสิบห้ามื้อนะครับเนาะ
แม่นเกินสิบห้ามื้อค่ะตัวนี้
อ่า คันคันสิให้พอดีพอดีก็สักประมาณสิบห้ามื้อเด้อครับกำลังดีกำลังอ่อนเนาะ
ค่ะนี่ถ้า ถ้าสิบห้ามื้อ
กำลังผัดแซ่บ
ถ้าสิบห้ามื้อมันก็จะซ้ำพวกนี้นี่
ลองลองยกให้เบิ่งนะครับผมทั้งฝาเลยนี่นะครับเด้อให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนะนะครับ ยกขึ้นมาเลยนักว่าครับนะ
หนักแฮง
<laughs> เพราะว่า
<laughs> เพราะว่ามันงามแฮงไงนี่
มันมันงามแห้งนะครับเด้อเบิ่งเบิ่งอ่าย่อย่อขึ้นแน่นอนนะครับเด้อบู๊ยเบิ่งเด้อครับหากสวยงามนะครับเด้อเบิ่งเด้อ
เนี่ยเบิ่งข้างหน้า
เบิ่ง
อันนี้ตัดขายได้หลายบาทได้แค่นี้
ฮะ
ถ้าเอาไปขายก็ได้หลายบาท
เออนะครับที่ที่บอกตั้งแต่ตอนต้นเนาะว่ามาเล็งเห็นว่าผักบุ้งนี่สามารถทำเงินได้
แม่นได้เร็ว
ได้เร็วกว่าสลัดอ่ะซ้ำนี่เขาขายจักบาทอ่ะ
ห้าบาท
ฮะ
ห้าบาท
ห้าบาทเนาะเดี๋ยวเขามานับเป็นน้ำกันเนาะ
แต่ ถ้ามันแพงๆก็สิบบาทพุ่นเด้
อีหลีบ่
แม่น
นี่เดี๋ยวเด้อครับนี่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 โจกนึงนี่
แม่นค่ะ
โจกนึงนี่ห้าบาท
อันนี้หนึ่งเฮาก็ได้ห้าบาทนี่
อ่าอันนี้สองสิบบาท
แม่น อันนี้เฮาก็จะได้สิบบาท
อ่าที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานับเด้อมันมี
ในช่วง ในช่วงฤดูกาลที่มัน ในช่วงฤดูกาลที่มันบ่แพงเด้
เดี๋ยวสิบบาทแล้วเออสิบบาทแล้ว
อ่า
ยี่สิบสามสิบ
สามสิบ สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบ ห้าสิบหกสิบ
หกสิบ เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบ โอ้เจ็ดสิบห้าบาทนะครับสิบห้าหลุม
ค่ะ แต่ถ้าเกิดช่วงที่มันแพงๆซ้ำนี่สิบบาทล่ะ
โอ้ยเบิ่งเด้อนี่แหละที่ผมเล็งเห็นแหละเนาะ
ค่ะ นี่ถ้าซ้ำนี่สิบบาทแม่นบ่
ครับและที่สำคัญคือใส่เวลา
แบบเดียวบ่โดนสิบ สิบกว่ามื้อ สิบห้ามื้อ
เดือนหนึ่งปลูกได้
สองเทื่อ
กิโลละ
มัน มันก็ขึ้นอยู่ตามแต่ท้องตลาด
ลองเถอะ
บางเทื่อคือปี ปีที่แล้วเนาะค่ะ โลละเกือบสองร้อยอะ
ปาด
โลละร้อยยี่สิบบาทก็ยังหาซื้อบ่ได้
ครับผม
อ่า
นี่แหละครับที่พี่น้องก็ลองเอาไปประยุกต์เบิ่งเลยครับเด้อเนาะลองเอาไปประยุกต์เบิ่งนะครับลองเถอะอ่าพี่น้องอาจจะมีอาจจะบ่มีโจกจังซี่พี่น้องอาจจะใส่กระถาง
ใส่แม่นใส่กระถาง
ใส่กระถางก็ได้
ใส่ตะกร้าไอ้ขนมจีนน้อยๆน่ะ
ใส่ตะกร้าขนมจีนนะครับเนาะก็ได้นะครับหรือคันอยากจะปลูกกินนะครับมันบ่จำเป็นต้องอยู่ในกล่องโฟมก็ได้สำหรับผักบุ้ง
เฮ็ดได้ อ่า
นะครับมันอยู่ในกระถางมันอยู่อีหยังอยู่ในอีหยังก็ได้ที่มันเก็บน้ำได้นะครับเนาะ
แม่น
มันจะสามารถปลูกได้หมดเพราะว่าเขาบ่จำเป็นต้องมาอยู่ในแดดจัดๆคือจังสลัดนะครับเนาะเพราะว่าเขาบ่ได้เอ่อต้องการแสงหลายปานใดแต่ว่าเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งฟังทั้งพุ่นแหน่ทั้งพุ่น
อันนี้ อันนี้คือมันดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะ
เขียวอึมลืม
เฮา เฮาปลูกไว้จั่งซี้แล้ว เฮาก็บ่ต้องรดน้ำเนาะ
อืม
เฮาบ่ต้องเอาหุ่น เฮาบ่ต้องรดน้ำค่ะ
ครับง่ายเนาะ
ง่าย
นี่เด้อครับเด้อ
นี่ ตัวนี้จะได้สิบห้ามื้อค่ะ
อันนี้
ตัวนี้นี่สิบห้ามื้อคือพอเก็บอ่อนๆเลย
พอเก็บเนาะ
แม่นพอเก็บค่ะ
เออนี่นะครับนี่กำลังแซ่บเลยครับกำลังอ่อนเลย
แม่นพอเก็บเลยนี่เห็นบ่
อ่าที่ผมเห็นอ่าเห็นขายอยู่ในตลาดมันก็จะประมาณนี้แหละครับเนาะ
เนี่ยนี่ แม่น
แล้วก็เอาไปมัดนิดหน่อยเนาะ
แม่นมัดน้อยๆ
เออและที่สำคัญเด้อบ่มีหญ้าเด้อพี่น้อง
แม่นบ่ต้องเอาหุ่น
บ่ต้องเอาหุ่นนะครับเฮา
เก็บ เก็บยามใดก็ได้
แม่นเฮาเก็บแล้วเฮาก็ลงไม้ได้เลย
แม่นลงใหม่ได้เลย
สำหรับผักบุ้งเพราะว่าเฮาลงคลิปให้แล้ววิธีการลงไม้นะครับเฮาก็ลื้อๆขึ้นคุยบักพร้าวมันก็สิยังมีอยู่เหลืออยู่
แม่น แม่นเราก็ ถ้าเราบ่อยากให้มันอันนี้หลาย เราดึงทีละต้นค่ะ
อืมๆ
เราดึงทีละต้น ทีละต้น ทีละต้นขึ้นมา ขุยมะพร้าวเราก็สิยังเหลืออยู่ดีๆอยู่ไง
ครับ แล้วก็บ่ต้องเก็บหญ้าพร้อมเด้อพี่น้องนะ
แม่นบ่ต้องเก็บหญ้า เนี่ยเบิ่ง เราบ่ต้องเก็บหญ้า เราบ่ต้องเอาหุ่น เรามา เรามาเก็บกินแบบ ฟ้าวๆจั่งซี้เราก็กำเลยค่ะ เพราะว่ามันบ่มีหญ้าเลยนี่เราบ่ต้องคิดว่าเราสิเอาถึกต้นหญ้าเนาะ
อาๆ <chuckles>
เออเราเรามาฮอดเราก็เอาเลยค่ะ จัดการเลย
จัดการเลย
อ่า
เออ
กำดึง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 ได้เรียบร้อยได้ผัด
ครับผม
อืม
เออ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสามารถสร้างอาชีพได้นะครับเด้อสำหรับอ่าพี่น้องนะครับที่มีตลาดนะครับส่งผักบุ้งนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว
ตลาดแม่น ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหมูกระทะร้านเนื้อย่างจั่งซี้นะ
อืม ครับผมสิบห้ามื้อก็เฮ็ดเงินได้แล้วนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับคันขาดตกอีหยังพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เด้อครับเด้อครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ